มาจ้าพี่น้องมื้อนี้ สิพามาเบิง คอกงัวเด้อ สิพามาชมบริเวณ คอกงัวของข่อยเด้พี่น้อง น้ำข้างๆนี่ก็สิปลูกต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็แมนต่อกันไป เป็นกอไผ่เนาะพี่น้องทางนั้น อันนี้เป็นต้น ต้นบักสมโมง ต้มใส่ปลา อันนี้เป็นต้นบักแซว บักแซวดกดกเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นต้นบักนาว บักนาวได้กินหน่วยแล้วเด้อจ้า แล้วก็สิเป็นคอกงัว มีโรงอาหาร หมองไว้หัวอาหาร อันนี้เป็นทาขึ้นงัวเนาะค่ะนี่ เวลาขึ้นงัวก็เอาถอยดากรถ มาไว้ไกลๆนี่ก็จูงขึ้นเลย อันนี้กำลังสิเอาน้ำให้กินเนาะพี่น้อง กำลังเอามาลงรถมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ บรรยากาศ บริเวณ คอกวัว แต่ละมื้อบ่มีหยังหรอกพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแต่งัวแต่ควายนี่ล่ะ <laughs> กองเฟียง ผู้ใดมีเฟียงก็มาขายให้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อีกคอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นบักยมปลูกไว้เป็นโฮม นี่ อันนี้เป็นคอกที่สองเนาะพี่น้อง นี่คือ บรรยากาศรอบๆคอกวัวนะคะ ฝากกดติดตามได้เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหลังกสิพามาเบิ่งอีกเที่ยหนึงเด้อค่ะ